สวัสดีครับ จะมารีวิวรถไถยันม่านะครับ พร้อมหางตัดหญ้านะครับ เก่าจากญี่ปุ่นนะครับคันนี้ครับ ดูสภาพเครื่องครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ครับเครื่องเป็นเครื่องไดเรกนะครับ ครับแห้งๆเดิมๆนี่ยังไม่ได้ล้างนะสภาพยังไม่ได้ล้างนะครับ บอกก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูครับ ดูความแรงนะครับ ดูน้ำครับน้ำมีดันไหมดูก่อน นะครับเวลาซื้อต้องตรวจเช็คนะครับ นิ่งตึ๊บครับ รถน้ำไม่ดันอันดับแรกนะครับไอต้องไม่มีครับ ไอไม่มีเครื่องไม่หมุนครับอันนี้คือรถดี นะครับตัวนี้เครื่องยนต์อยู่ที่15แรงนะสเปคก็มีเขียนบอกนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูอันนี้ไปช้าๆก่อนนะครับพอดีผมไม่ได้นั่งขับนะครับอันตราย นะครับ ไปแบบช้าๆนะครับ นิ่มๆนะครับรถดีมากครับ มี8เกียร์ครับ8เกียร์เดินหน้าครับ3เกียร์ถอยหลัง อันนี้คือยกหางนะครับยกหางเลยยกหางให้ดู นะครับยกหาง PTO นะครับ ยกหางเราจะตัดหญ้านะครับเราจะตัดหญ้าด้วย นะครับ เราตัดหญ้านะครับ ครับดูสภาพครับโดยรวมครับสวยครับคันนี้ ครับอันนี้มันเป็นที่ดินนะครับมันเละนะครับ ถอยหลังครับ ไปเดินหน้าไปเลย นิ่มๆครับ โอ้โหเหยียบขี้เลนเละครับ โอเค ครับ PTO หยุดการทำงาน PTO หางลงครับ ครับใครชอบทักมานะครับ รถรุ่นนี้เรามี4คันครับ รุ่นนี้เนี่ยอยู่ตรงนู้นครับ ครับรถรุ่นนี้มี4คันมี17แรง1คัน15แรง3คันนะครับ จะใส่เป็นหางโรตารี่พรวนดินก็ได้หรือจะใส่หางตัดหญ้าก็ได้ครับหรือจะใส่เป็นหางไถอย่างนี้เราก็มีนะครับ หางไถครับ เรียกหางแหวกครับหางแหวกญี่ปุ่นนะครับ เราสามารถใส่ให้ได้ทุกอย่างนะครับโอเค